เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสิบสองสามเณร <coughs> ถวายพรพระนะ หนึ่งหนึ่งสอง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม รทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยทิฏฐจัตตาริปุริสายุคา ทัพปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ โหนยโยปาโหนยโยทักขินยโยอัน การณิโยอนุตตรังปุญญา ตังโลกัสสติภาหุงสหัสสมภินิ ตาสาวุทันตังครีเมฆรังอุทิตโครสเสนามา ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิยุติตาสาภรัตติงโครัมปนะรวกมังคมาทายาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันสสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคาชวารังอติมัตตภูตัง คิจากกมัสนิหิวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินา มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตาขันขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโย โคริมาณวันตังอิทธิภิสังกตมโนชิตวะมุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกันทมุทารังอิวะคา จินจายทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโส ชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัญจกวาทะเกตุง ปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโต มุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตนาเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเท ชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัต ทังพระมังวิสุทธิสุติเมธิภกะพิธานังญาณาคเทนวิธินาม มุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิเอตานิพุทธชยมังคารา โยวาจโนทินทิเนสรเตมทันเทหิตวะนันเอกวิวิธานิจุปันทวานิโมกขังสุขังอภิก ยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนา หิตายาสัมภปานินังปุเรตวาปะระมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุต เอเตนะสัญจวัชเชนะโสตุเตชยมังคารังชยันโต สักกยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคาเรอปราชิตปันลังเก ปัทวิโปงคาเรอภิเสเกสัมภพุทธา อาคาปตโตปโมตติสุนัขขาตังสุมัง สุปปาตังสุหุนทิตังสุขโนสุมาโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกา วาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมปณิทิเตปะทาขินาปะทาขินานิกันต นรพันตเท ปาทาขิเนภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ เวนัสทธาโสที ตุเต กรวดน้ำปฏิทานคาถา หน้าเท่าไหร่ หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงการุนเตถาวิหารมันดาเร เทราจมัชฌานวคาจะภิกขโวสารานิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาอภปปาติกานิยานิกังธัมมวารังปฏิจเต สัพเพปิทุกขันสการุนตุสังสยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชภุคาราสังโฆโหนตุสมโควาอัฏฐายจะหิตายจาอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน
พุทธิงสัมปา
ปุณยามธัมเมอริยปเวทิเต ปาสันนาหุนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุพุทธิงทาวายสันตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาเจอัตระชังนิจังราคันติปุถกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังราคันตุสัพพทา สัพเพสัตตา สทาโหนตุขาชีวิโน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและ อาพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงเถิดอิทังโนยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งบงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของฉันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสา ธุ
คำถวายทานกันนะคะ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตานิ มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพรัญจะ สัทธาหิตวา สังสารวัตตะทุกขโต โมจนัตถายะ นิพพานัสสะ สัจจิกรณัตถายะ สังคัสสะ สัมมุเขปัญจศีลัง สมาธิหิตวา อิมานิ ปิณฑปาตะ ขาทนียะ โภชนียานิ สังคัสสะ เทมะ อิทังโนปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ อิทัง ปุญญปติง มาตาปิตุ อาจาริยะ อายกะ อายิกา ญาติมิตตานัง เสสะสตานันจะ เทมะ สัพเพปิ เตอิมัง ปุญญปติง ลาทานะ สุขิตาโหนตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เชื่อกรรมและผลของกรรม สมาทานศีลห้า ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว ขอถวายบิณฑบาต ทั้งข้าวทั้งหวาน และของใช้อันควรเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏฏะสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นปัจจัย แก่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วดี พร้อมด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ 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 นิมนต์
มัคเคภันเตสังโฆชานาตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญบัดนี้ได้มีทายกทายิกา ผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำภัตตาหารมาเพื่อเป็นสังฆทานจะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนั้นก็หาไม่ได้ครั้นนั้นกระผมขอสมมุติตนเป็นผู้แบ่งของสงฆ์ขอแบ่งดังนี้ส่วนที่หนึ่งย่อมตกแก่พระมหาเถระผู้เป็นประธานส่วนที่เหลือนอกนั้นย่อมตกแก่พระอนุเถระตามลำดับลงไปจนถึงสังฆนวกะที่เหลือนอกนั้นญาติโยมทั้งหลายมีอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีทั้งหลายเป็นต้นบริโภคด้วยความสบายเทอญ ถ้าว่าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควรแล้วขอจงทักท้วงในที่นี้ ถ้าว่าเห็นสมควรแล้วขอจงเปล่งสถสาธุการด้วยกันพร้อมกันเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ